สวัสดีนะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลกันประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2568 วันนี้อยู่กับเจ๊เบิ้ม⚽Merseysideอีกเช่นเคยเนาะวันนี้เนี่ยเจ๊เบิ้มยกมาให้ 3 คู่เลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยก็จะยกทางด้านเยอรมันเจอกับทางด้านฝรั่งเศสมาเนาะส่วนทางด้านอเมริกาเมเจอร์ลีกเนี่ยก็จะยกทางด้าน พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เนาะเจอกับทางด้านเซนต์หลุยส์ซิตี้มาเนาะส่วนทางด้านเจแปนลีกคัพเนี่ยจะยกทางด้าน คาชิวะ เลโซ เจอกับทางด้านโตเกียวเวอร์ดี้นั่นเองนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะวันนี้อ่ะทางด้านคู่แรกที่เปิดมาวันนี้ก็จะเป็นทางด้านเยอรมันเนี่ยเปิดบ้านมาเจอกับทางด้านฝรั่งเศสเนาะโดยที่เรทราคาเนี่ยโอ้โหเยอรมันเนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อให้ป่อๆนะเตะกันเวลาตอน 2 ทุ่มเนาะเดี๋ยวไปดูตารางคะแนนกันบ้างนะคู่นี้โอ้โหตารางคะแนนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเยอรมันเนี่ยแข่งไป 7 นัดเนี่ยชนะไป 4 เสมอไป 2 แพ้ไป 1 ได้ 17 เสียไป 8 นะ มีอยู่ 14 แต้มนะอยู่ที่อันดับที่ 5 ของตารางส่วนทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยแข่งไป 7 นัดเช่นเดียวกันชนะไป 4 เสมอไป 1 แพ้ไป 2 ได้ 15 เสียไป 10 นะมีอยู่ 13 แต้มอยู่ที่อันดับที่ 7 ของตารางนั่นเองนะเดี๋ยวไปดู Head to Head 10 นัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาบ้างนะคู่นี้โอ้โหต้องบอกก่อนเลย 10 นัดหลังสุดเนี่ยทางด้านเยอรมันเนี่ยเคยเอาชนะทางด้านฝรั่งเศสไปเนี่ย4 ครั้งเสมอไป 2 ครั้งแล้วก็แพ้ไปถึง 4 ครั้งเลยโดยที่นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี 2024 เนี่ยเป็นทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านเยอรมันไปเนี่ย0-2 นั่นเองนะเดี๋ยวไปดูผลงานการเล่น 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างเนาะดูทางด้านเจ้าบ้านก่อนละกันนะอย่างเยอรมันเนี่ยผลงานการเล่น 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 5 เสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 นั่นเองโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหเยอรมันเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านโปรตุเกสไปเนี่ย1-2 นั่นเองนะส่วนทางด้าน ฝรั่งเศสเนี่ยผลงานการเล่น 10 นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะชนะไป 5 เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 4โดยที่นัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหแพ้ทางด้านสเปนไปเนี่ยอย่างดุเดือดเลยแพ้สเปนไป4-5 นั่นเองนะ สภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะวันนี้เนี่ยทางด้านเยอรมันเนี่ย มีตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยแค่1ตัว เนาะ ก็จะเป็นทางด้านนิโก้นะซึ่งวันนี้เยอรมันเนี่ยจัดทัพมาในระบบ 3-4-2-1 ซึ่งคาดว่าตัวหลักๆที่จะลงมาของเยอรมันเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน เลรอยซาเน่นะส่วนทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยวันนี้ยังไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บที่ ส่งชื่อมาเนาะแล้ววันนี้ฝรั่งเศสเนี่ยจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งคาดว่าตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านเดซิเล่อูเอนั่นเองนะคู่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะเรารู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยถ้าดูจาก Head to Head เนี่ยถือว่าสูสีกันพอสมควรเลยน่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ว่าเกมน่าจะสนุกเร้าใจอย่างแน่นอนเพราะว่าเชื่อว่าชื่อชั้นและศักยภาพของแต่ละทีมเนี่ยโอ้โหถือว่า เป็นไปได้ดีแล้วก็บวกกับการแข่งมาเนี่ยตลอด7เกมของทั้ง2คู่ของทั้ง2ทีมเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยก็ว่าได้นะส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะดูหนืดไปหน่อยเนาะเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหเจอกับสเปนไปเนี่ยถามว่าสนุกใช้ได้เลยนะเพราะว่าจบกันไปสกอร์ที่4-5เนี่ยแต่ก็ยังว่าแหละวันนี้มาเจอกับทางด้านเยอรมันเนี่ยก็ถือว่า เป็นทีมที่เก่งอีกทีมนึงเลยก็ว่าได้เนาะซึ่งเวลาเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าอันตรายเลยเพราะว่าเยอรมันเนี่ยเอาชนะทางด้านบอสเนียได้เอาชนะทางด้านอิตาลีได้เนาะแล้ววันนี้เจอกับทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยในเรทราคาปอเนี่ยคู่นี้ถ้าอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยขอเล่นไปที่เยอรมันเจ้าบ้านละกันนะคาดว่าน่าจะเอาชนะฝรั่งเศสได้ด้วยสกอร์3-2นั่นเองจัดไปได้เลยคืนนี้ ต่อกันที่คู่ที่2นะวันนี้โอ้โหทางด้าน Portland Timber เนี่ยเปิดบ้านมาเจอกับทางด้านเซนต์หลุยส์ซิตี้เนาะเรทราคาเนี่ยเจ้าบ้านอย่าง Portland เนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อให้ครึ่งควบลูกนะเตะกันเวลาตอน 5 ทุ่มคู่นี้เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนกันก่อนเลยดีกว่านะต้องบอกก่อนเลยตารางคะแนนเนี่ย ทางด้านเจ้าบ้านเนี่ย Portland Timber เนี่ยแข่งไป16นัดเนี่ยชนะไป7เสมอไป5แพ้ไป4ได้25เสีย22นะมีอยู่26แต้มนะอยู่ที่อันดับที่12ของตารางส่วนทางด้านเซนต์หลุยส์ซิตี้เนี่ยแข่งไป16นัดเช่นเดียวกันชนะไป3เสมอไป5แพ้ไป8ได้13เสีย21มีอยู่14แต้มนะอยู่ที่อันดับที่27ของตารางเลยเดี๋ยวไปดู Head to Head ที่เจอกันมาบ้างเนาะ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยทางด้าน Portland Timber เนี่ยเอาชนะไปได้1ครั้งเสมอไป2ครั้งแล้วก็แพ้ไป2ครั้งโดยที่นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี 2024 เนี่ยเป็นทางด้าน Portland Timber เนี่ยเปิดบ้านเสมอกับทางด้านเซนต์หลุยส์ซิตี้ไป4-4นั่นเองนะเดี๋ยวไปดูผลงานการเล่น10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างเนาะดูทางด้านเจ้าบ้านก่อนละกันเจ้าบ้านอย่าง Portland Timber เนี่ย ผลงาน10นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป4เสมอไป4แพ้ไป2โดยที่ผลงานล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้าน Portland Timber เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะทางด้านโคโลราโด ลาปิสไป2-1นั่นเองส่วนทางด้านเซนต์หลุยส์ซิตี้เนี่ยแข่งไป10นัดเนี่ย นะแข่งไป 10 นัดเนี่ยชนะไป 2 เสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 5 โดยที่ผลงานล่าสุดของเซนต์หลุยส์ซิตี้เนี่ยโอ้โหเปิดบ้านเอาชนะทางด้าน SJ Earthwork Earth Kirk ไป 2-1 นั่นเองนะเดี๋ยวไปดูสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้กันบ้างเนาะวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะทั้ง2ทีมเนี่ยถือว่ามีตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยพอๆกันแล้วก็ทางด้านเซนหลุยเนี่ยถือว่ามีตัวผู้เล่นติดโทษแบนเนี่ยอยู่1ตัวแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทางด้านพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เนี่ยวันนี้จัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งคาดว่าจะวางตัวหลักๆมาอย่างดาวิสดาครอสดามาเนาะเป็นตัวนำทีมส่วนทางด้านเซนหลุยซิตี้เนี่ยวันนี้จัดทัพมาในระบบเดียวกันก็คือ 4-2-3-1 ซึ่งคาดว่าตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน ฮาร์เทิล เนาะก็จะเป็นทางด้านมาเชลฮาร์เทิลนั่นเองนะคู่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะถ้าเราดูจากฟอร์มหรือว่าดูจากการแข่งเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เนี่ยพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งมากๆเพราะว่า5เกมหลังเนี่ยพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะในขณะที่ทางทีมเยือนอย่างเซนต์หลุยส์ซิตี้เนี่ยผลงานนอกบ้านเนี่ย5เกมเนี่ยถือว่าก็ยังไม่ชนะใครเลยเช่นเดียวกันนะ rate ราคาเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยเปิดเป็นฝ่ายต่อมาให้เนี่ยครึ่งควบลูกเนี่ยคู่นี้เลยแนะนำว่าอยู่ฝ่ายต่อเนี่ยน่าจะดีที่สุดเพราะว่ามองว่าพอร์ตแลนด์เนี่ยเล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งสุดๆเลยเกมรุกเนี่ยถือว่าเฉียบคมมากกว่าเนาะแล้วก็เกมเนี้ยมั่นใจเนี่ยพวกเขาเนี่ยน่าจะเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนดังนั้นว่าอยู่ทางด้านทีมต่อเนี่ยดูดีที่สุดนะแต่จะให้กินกันเต็มๆหรือจะกินครึ่งเนี่ยต้องไปลุ้นกันในเกมเนาะหรือว่าใครที่แบบโอ้โหไม่อยากจะเล่นต่อหรือเล่นรองเนี่ยจัดไปที่สกอร์สูงได้เลยคู่นี้มีหวังที่จะจบที่สกอร์สูง 3-1 อาจจะทำงานจัดไปได้เลยวันนี้ ต่อกันด้วยคู่ที่ 3 ของวันนี้นะโอ้ทางด้านคาชิวะเลโซเนี่ยเปิดบ้านเจอกับทางด้านโตเกียวเวอร์ดี้เนาะ rate ราคาเนี่ยทางด้าน เจ้าบ้านเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดต่อให้ปอปอ นะเริ่มเตะกันเวลาตอน 01:45 นะเดี๋ยวไปดูตารางคะแนนนั้นก่อนคู่นี้นะโอ้โหทางด้าน ตารางคะแนนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าทางด้าน คาชิวะเลโซเนี่ยโอ้โหแข่งไป4นัดเนี่ยชนะไปถึง4นัดเลยเนาะยังไม่เคยเสมอแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ใครได้9เสียไป2เนาะมีอยู่12แต้มอยู่ที่อันดับที่1ของตารางส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างทางด้านโตเกียว เวอร์ดี้เนี่ยแข่งไป4นัดเนี่ยชนะไป1เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1ได้3เสียไป4มีอยู่5แต้มนะอยู่ที่อันดับที่9ของตารางเลยนะเดี๋ยวไปดู Head to Head 10 นัดหลังสุดที่เคยเจอกันบ้างนะคู่นี้ทางด้าน คาชิวะเลโซเนี่ย แข่ง Head to Head 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 5 เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นะ โดยที่นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปี 2025 เนี่ยเป็นทางด้านโตเกียวเวอร์ดี้เนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านคาชิวะเรโซไปเนี่ย0-3 นั่นเอง นะเดี๋ยวไปดูผลงานการเล่น 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะดูทางด้านเจ้าบ้านก่อนละกันนะเจ้าบ้านเนี่ยแข่ง คือชนะไป 6 เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 โดยที่ผลงานล่าสุดก็นั่นแหละ ที่เคยเจอกันมาเนาะก็ทางด้านคาชิวะเรโซเนี่ยเอาชนะทางด้านโตเกียวเวอร์ดี้ไปเนี่ย3-0 เลยทีเดียวนะเดี๋ยวไปดู ผลงานทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะผลงานการเล่น 10 นัดหลังสุดของโตเกียวเวอร์ดี้เนี่ยชนะไป 5 เสมอไป 1 แพ้ไป 4 โดยที่นัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหแพ้ทางด้านคาชิวะเรโซไปเนี่ย0-3 เลยเนาะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวเราไปดู สภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้กันบ้างแต่วันนี้ยังไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ยังไม่ได้มีรายงานว่าวันนี้จะวางแผนมาแบบไหนเนาะคู่นี้เนี่ยโอ้โหมีโอกาสที่ทางด้านคาชิวะเรโซเนี่ยจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเนื่องจากเลกแรกเนี่ยเป็นฝ่ายบุกไปคว้าชัยชนะก่อนเนาะถึง3ลูกเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเนี่ยเป็นสกอร์เนี่ยโอ้โหเทียบแบบ เปรียบเทียบกันได้แบบโคตรๆเลยก็ถือว่าบวกวันนี้ก็น่าจะกลับมาเล่นในบ้านของตัวเองอีกด้วยเนี่ยเชื่อว่าเนี่ยวันนี้ทางด้านคาชิวะเรโซเนี่ยน่าจะเล่นแบบชิลๆเนาะน่าจะส่ง สำรองไปยังไงเนี่ยพวกเขาเนี่ยอาจจะยังไหวอยู่นะแล้วก็เรื่องความได้เปรียบเนี่ยอาจจะเยอะกว่าทางด้านโตเกียวเวอร์ดี้ก็เป็นได้ถือว่าเป็นคนละเรื่องเลยก็ว่าได้นะทางด้านโตเกียว เวอร์ดี้เนี่ยเนื่องจากแพ้มาแบบ หมดรูปแบบอ่ะนัดแรกเนี่ยการออกไปเยือนวันนี้เนี่ยมีแววว่าจะปล่อยจอยเนาะตั้งแต่ยังไม่เริ่มลงเตะก็ว่าได้นะวันนี้ถ้าอยากจะฟันธงเนี่ยขอฟันธงไปทางด้านคาชิวะเรโซละกันนะจัดไปได้เลยในเรทราคาปอวันนี้จัดไปที่ทางด้านเจ้าบ้านละกัน